านุเถระ วันนี้เป็นวันที่สิบห้า ของเดือนมกราคม ตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำ ของเดือนสอง วันแรมสิบห้าค่ำหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำ ของเดือน แต่ละเดือน มีพุทธอนุญาต ให้เราเหล่าพระสงฆ์ ได้ทำหน้าที่ ในส่วนที่มันเป็นกิจวัตร ข้อปฏิบัติของตน กิจวัตรข้อปฏิบัติ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัดที่พระสงฆ์จะต้องดำรงรักษาไว้ วัดนี้ถือว่าเป็นส่วนถือว่าเป็นวัดที่เป็นพื้นฐานเป็นหลักด้วย ที่เรามักให้ความรู้สึกว่า สังฆกรรม สังฆกรรมที่มีส่วนของการจัดทำ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือวันแรมสิบสี่ สิบห้าค่ำเป็นสังฆกรรมประเภทอุโบสถกรรม เราพระสงฆ์ ที่รวมกันเป็นสังคม สังคมเดี่ยว สังคมหมู่สังคม ที่เป็นส่วนรวม <coughs> เราจะต้องสำนึก เมื่อถึงวันอย่างนี้มา ถ้าเราอยู่แบบ ไม่มีหมู่คณะ อยู่องค์เดียว อยู่คนเดียว เราก็ต้องมีส่วนของการจัด <coughs> การจัดทำ ในส่วนของ ข้อประพฤติปฏิบัติ กิจวัตร ในเบื้องต้น ก็รู้จักกันว่าต้องจัดสถานที่ จัดเสนาสนะลงอุโบสถ ปัดกวาด ตั้งน้ำใช้น้ำฉันตามประทีป นี่เป็นบุพกิจเบื้องต้นก่อน ทำประเภท สวดขึ้นซึ่งปราติโมกข์ นั้นสังฆกรรมประเภทที่ถือว่า คณะอุโบสถคือไม่พระสงฆ์ที่อยู่รวมกันไม่ถึงสี่รูป ถือเป็นส่วนคณะ อุโบสถ ก็ต้องมีส่วนของการกระทำเช่นกัน ถ้าพระสงฆ์ ภิกษุที่อยู่รวมกัน ตั้งแต่สี่รูป ซึ่งถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สมบูรณ์ ของการ สวดขึ้นซึ่งปราติโมกข์ เราก็ต้องมีส่วนของการทำ กิจกรรมอันนี้ คือมีบุพกิจกิจที่จะต้องทำก่อน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง สังฆกรรมนี้จะต้องทำในพื้นที่ ที่ท่านถือว่าเป็นพื้นที่ทำ สังฆกรรมของพระสงฆ์ ที่เรามักพูดกันว่าสีมา สีมาหรือสิม เป็นพื้นที่ที่พระสงฆ์จะต้องมีส่วนของการ ทำสังฆกรรม จะเป็นพัทธสีมา หรืออพัทธสีมา พัทธสีมาก็หมายถึงสีมาที่ มีส่วนผูกพัน ที่มีส่วนได้รับอนุญาต อย่างที่วัดหนองประพง เขต ที่ได้รับอนุญาตเป็นส่วนหนึ่งของวิสุงคามสีมา นั้นมีหลัก มีเครื่องหมาย มีส่วนหนึ่งของ เครื่องหมายที่เราเรียกว่านิมิต หมายถึงเขตของวิสุงคามสีมา กว้าง สี่สิบเมตร ยาว แปดสิบเมตร นี้คือเป็นเขตที่ได้รับอนุญาต และก็ได้ทำ ในส่วนที่เป็นอาคาร ให้เหมาะสมกับการใช้ประโยชน์ทางสังฆกรรม จะเป็นฤดูกาลที่มีความไม่สะดวกก็ใช้ได้ เช่นการผล เรามีเสนาสนะ ให้ความรู้สึกสะดวก ภายในที่ได้รับอนุญาต และเราได้มีส่วนของการทำ เกี่ยวกับวินัยกรรม คือผูกพัทธสีมา ที่เรามักพูดกันว่า ตัดลูกนิมิต วัดหนองประพง ได้มีการทำเกี่ยวกับการผูกพัทธสีมา ในวันที่ ยี่สิบหก ของปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า ของเดือนกุมภาพันธ์ และก็มีการจัดให้มีการผูกพัทธสีมาขึ้น อันนี้ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์ ในระดับที่เรียกว่าทั้งภายอาณาจักร ทั้งภายพุทธจักร ภายอาณาจักรนั้นก็ปีนั้นก็มี สมเด็จราชินี มาเป็นองค์ประธานในการ ตัดลูกนิมิต ภายพระสงฆ์ก็มีเจ้าคณะจังหวัด อุบลราชธานี เป็นประธาน อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพัทธสีมา สีมาที่ได้รับอนุญาตส่วนอพัทธสีมานั้น เป็นส่วนที่เราเหล่าพระสงฆ์ กำหนดขึ้นเพื่อทำสังฆกรรม ประเภท สัตตพันธรสีมา ประเภทคามสีมาประเภท อุเคปสีมา เมื่อมีส่วนของการรวมตัวสี่รูป เมื่อถึงวัน สิบขึ้นสิบสี่ขึ้นสิบห้าค่ำหรือแรมสิบสี่สิบห้าค่ำ ก็จ้องมีการรวมกันทำกิจอันนี้ การทำกิจอันนี้นั้นก็เป็นส่วนที่ถือว่า เป็น เครื่องบ่งบอก ถึงการให้ความสำคัญ ต่อพุทธอนุญาต เรามีการจัดทำและก็มีส่วนของการทบทวน สวดขึ้นซึ่งปาติโมกข์ อันนี้ก็คงรู้จักและก็เป็นองค์ประกอบเป็นคุณสมบัติ ของพระเรา เราจะต้องมีความรู้สึกรอบรู้ ในสิกขาบท ที่พระพุทธองค์ทรงห้าม เราก็ได้นำมาทบทวนแต่เป็นภาษา ที่ถือว่าเป็นภาษา ดั้งเดิม โดยไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทรงภาษาดั้งเดิมอันนี้ไว้ ถึงจะมีส่วนผิดเพี้ยนในวรรณกรรมของภาษาอยู่บ้าง ก็ยังถือว่ายังอยู่ในรูปแบบของหลักดั้งเดิม อันนี้ก็เป็นกิจที่เราทำกัน ฉะนั้นในฐานะ ปีนี้ เราได้มาร่วม ปฏิบัติ ในส่วนของการบูชาพระคุณ ที่เราเรียกว่าอาจริยบูชา มันตรงกับวันที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสังฆกรรม เราจึงมีส่วนของการให้ความสำคัญ ต่อกรรมประเภทนี้ ดังนั้นวันนี้เป็นวันแรมสิบห้าค่ำ เรามีการที่จะต้อง ทำสังฆกรรมประเภทนี้ขึ้น ในวันที่เราถือว่าเป็นวันที่มีส่วนของพุทธอนุญาต เราก็ทำกันขึ้นแต่เราเราพระสงฆ์ ที่จะมาร่วม ในการทำสังฆกรรมนั้นต้องมีความรู้สึกที่เรียกว่า อยู่ในเครือข่าย เครือข่ายที่ถือว่ายอมรับกันได้ อันนี้ก็เราก็ต้องรู้จักด้วยว่าเราจะต้องมีความรู้สึกว่ามีข้อปฏิบัตินั้น ตรงตามหลักพุทธอนุญาต คือเป็นปกตตะนั่นเอง ไม่มีส่วนของศีลวิบัติ ไม่มีส่วนของอาจารวิบัติ มีความ สอดคล้องสมบูรณ์ ให้เกิดความรู้สึกในทางเป็นธรรมเป็นวินัย เราจึงต้องมีส่วนของการทำกิจกรรมอันนี้ขึ้น แต่การทำกิจกรรมอันนี้เราส่วนมาก จะทำในช่วงเวลาตอนบ่าย คือเวลาที่มันอยู่ในสภาพที่เหมาะสม เวลาตอนบ่ายนั้นมีความเชื่อมโยง กับ ที่พระพุทธองค์ท่านทรง มีการประกาศในรูปแบบเพื่อเป็นจุดยืน ที่เราเรียกว่าอุดมการณ์ หรือเรามักพูดเป็น ความรู้สึกที่เราได้ศึกษากันมาก็ โอวาท โอวาทถือว่าเป็น จุดยืนเป็น ข้อที่ถือว่านำมามีส่วนเกี่ยวข้อง กับการดำเนินชีวิต ของผู้ ประพฤติ ตามรอยของพระยุคลบาท นั้นในเวลาตอนบ่ายวันนี้ เราก็รู้จักกันว่าในช่วงตอนบ่ายนั้นเรามีกิจกรรม คือบ่ายหนึ่งโมง เรารวมกันภายพระสงฆ์ รวมที่ สีมา ที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพัทธสีมาหรือที่โบสถ์ เรารวมกันที่นั่นเมื่อรวมกันที่นั่น เราจะต้องมีส่วนของการ แสดงถึง การชำระชะล้าง คือมีการตรวจว่า อะไรที่เราบกพร่องหรือมีความเคลือบแคลงสงสัย เราก็ต้องมีการเสียสละคำว่าเสียสละคือการประจานตัว ว่ากับผม ได้มีส่วนล่วงเกิน หรือมีส่วน ที่ทำให้เกิดความรู้สึก ไม่ ความไม่เกิดความสบายใจ ขอแสดงขอประกาศ ขอประจานว่าอันนี้บกพร่องอันนี้ ตั้งแต่นี้ต่อไป จะไม่ ล่วงเกินจะไม่กระทำอีก ทำนองนี้ ภาษาเราก็เรียกว่าแสดงอาบัติ คือประจานให้เกิดความละอายนี้เอง อันนี้ก็เราก็ต้องทำ เพื่อให้เกิดความรู้สึกมั่นใจ ในการที่จะทำหน้าที่ของเรา อย่าง ที่มีความรู้สึกให้ความ เคารพ ให้ความสำคัญ นั้นเอาก็มามีร่วมกันตรงนั้น ดังนั้นวันนี้ก็ คงเวลาตอนบ่ายหนึ่งโมง เราก็พร้อม ให้ เข้าไปสู่เขตที่เป็นส่วนหนึ่งของการทำสังฆกรรม ที่เราเรียกว่าสิมานั้น อันนี้ก็ถือว่าเราก็ได้มีส่วนของการรักษา จะถือว่าเป็นอันตรายเลยก็ไม่เหมาะ ถือว่าเรามาปฏิบัติทรงไว้ซึ่ง ข้อประพฤติปฏิบัติที่เป็นธรรมเป็นวินัย ถึงวันเช่นนี้มาเราก็ทำกิจกรรม ด้วยความรู้สึกที่เรียกว่าให้การบูชา มีส่วนของ ความเคารพเป็นที่ตั้ง อันนี้ก็ขอให้ทุกรูปทุกองค์ ที่ได้มาร่วม ในกิจกรรม ก็ให้ตั้ง จิตตั้งใจทำหน้าที่อันนี้ อย่าให้มันเกิดความรู้สึกเกิดเขินบกพร่อง องค์ไหนที่ถือว่าไม่ รู้จักไม่มักคุ้นหรือไม่ คุ้นเคย ก็ แจ้งให้ หมู่คณะที่อยู่ใกล้ว่าผมมาจากสถานที่ที่โน้นที่นี่ ก็บอก ก็บอกให้มันชัดเจนแล้วก็อยู่ในส่วนที่มันเหมาะสมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราจะพึงกระทำกันในวันนี้